สวัสดีครับ ตอนนี้มาถึงจันทบุรีแล้ว ตอนนี้หลวงตาพักเท้าอยู่นะครับ รถก็เยอะ ตอนนี้ญาติธรรมก็เริ่มออกมารอแล้วนะครับ มาทันหลวงตาพักเท้าพอดีนะครับ ญาติธรรมก็รออยู่ข้างหน้าเยอะนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับพักเท้าอยู่ ตอนนี้ญาติธรรมก็มารอยาวเหยียดนะครับ ข้างหน้าก็ยาว รอแป๊บนะครับพักเท้าอยู่ใกล้ออกแล้ว
ครับผม
ครับ ช่วงนี้ช่วงเช้าก็ อาจจะติดขัดนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า รถเยอะ เดี๋ยวสายๆก็ เงียบแล้วครับ เตรียมเลยนะครับหลวงตาใกล้ออกแล้ว
แล้วเอ่อถวายเงินได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
หลวงตาไม่รับปัจจัยครับ ไม่ครับ ห้ามห้ามฝากกับใครทั้งนั้นครับหลวงตาไม่รับเลยครับ
ค่าน้ำ
ครับรับแค่น้ำอย่างเดียว อย่างนั้นได้ครับได้พวกขนมพวกพวงมาลัยได้
น้ำต้องวางอย่างนี้ใช่ไหม
เราถ้าอันแพ็คเดียวเราถือยกขึ้นเลยก็ได้ครับ นั่นแหละหลวงตาจะได้ไม่ต้องก้มมาก
ตรงไว้นะครับ อ่ายืดตัวตรงไว้ไม่ต้องก้ม
ตาธุดงค์มาแล้วนะครับ
ไม่รอดึงขอบเส้นขาวเลยนะครับดึงขอบเส้นขาวเลยนะครับ
ก็จะฝากตังผมจะบอกไม่ไม่ได้ หลวงตาไม่รับ เด็กน้อย ว้ายว้าย ยืดตัวตรงนะครับไม่ต้องก้มหน้านะครับ เดินไวหลวงตาเดินไว ยืดตัวตรงนะครับไม่ต้องก้มหน้านะครับยืดตัวตรงมองหลวงตาเลยครับ มาต่อครับตอนนี้ผมเอารถมาจอดที่ ปั๊มเอสโซ ที่หลวงตาจะมาพักเท้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เลยเดินออกไปรับหลวงตา น่าจะอีกประมาณกิโลกว่าหลวงตาจะถึงปั๊มเอสโซ ตอนนี้ขบวนหลวงตาก็อยู่อีกประมาณกิโลหนึ่งนะครับ จากที่หลวงตาอยู่กับปั๊มน่าจะประมาณกิโลครึ่ง รถผมไปจอดไว้ที่ปั๊มเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดินย้อนกลับมา ตอนนี้ญาติธรรมก็นั่งรอกันนะครับ นี่ญาติธรรมก็รอกันอยู่นะครับใจจดใจจ่อมองข้างหน้า ญาติธรรมมาแล้ว
ด้วยใจศรัทธาด้วยใจที่บริสุทธิ์ ถวายแด่พระภิกษุ
บรรยากาศญาติธรรมนะครับรอ
เนี่ย มาดิ
มันเบียดกันแล้ว
มานี่
มาตรงเส้นขาวเลยครับ เส้นขาวนี่เลยครับน้ำแพ็คเดียวถืออุ้มยกมือก็ได้ครับ นั่นแหละแกะหลวงตาจะได้ไม่ต้องก้มมาก น้ำแพ็คเดียวยกไหวยกขึ้นหน้าอกเลยนะครับ ไม่ต้องก้มหน้านะครับมองหน้าแกเลยนะครับ นี่หลวงตากำลังเดินมาแล้วครับ ญาติธรรมก็รอใจจดใจจ่อ
สามคนแรกขยับเลยนะ สามคนแรกก็ให้เสมอเส้นนะครับให้เสมอเส้นกระเป๋าเอาดอกไปไหนครับ ท่านไม่เคาะให้ครับเอาไว้ด้านหลังครับกระเป๋าสะพายไว้ด้านหลัง
ครับสาธุหลวงตาด้วยกันนะครับตอนนี้หลวงตาเดินมา
สะพายไว้ด้านหลังเลยนะครับ
จะถึงที่คนอยู่แล้วนะครับ
ตัวตรงเงยหน้าขึ้นนะครับตรงนี้ครับ
หลวงตาจำได้ ครับหลวงตาจำได้ สำหรับคลิปนี้ จบไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวตามต่อคลิปต่อไปนะครับผม